มาทำเมนู ผักบุ้งไฟแดงกินกันครับ ใน ผักบุ้งสวยๆครับผักบุ้งสวยๆอืม อีกสักสองสามวันเนี่ย พาคุณผู้ชมมาทำ ผักบุ้งไฟแดงครับ ผักบุ้งไฟแดงแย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 งนี่ผักกาดขาวครับเป็นไงสวยเลยไหมล่ะ ผักกาดขาวสวยนะครับผักกาดขาว นี่ผักชีลาวผักชีลาว นุ่นผัก กวางตุ้งดอกผักกวางตุ้งดอกนี่ผัก คะน้าครับผักคะน้าใบ อืม แต่เราจะมาทางนี้ก่อนนะ เราจะนี่ก่อนเราจะจัดการพวกผักบุ้งไฟแดงก่อนนะครับ นี่ ผักบุ้งไฟแดง ร้อนแรงไหมเรา อย่าลืมติดตามชมในกับข้าวบ้านๆนะครับ